आधा तेलवा तुम लोग बचाए लिया था भैया।
นี่เป็นอานันทโพธิ์ อานันทโพธิ์ อานันทโพธิ์ นี่เขาจะจุด เอาจุดบูชา จุดบูชาต้นโพ บูชาต้นโพกลางคืนมา บูชา No, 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 yeah, okay.
ठीक है, तो हम
โฮเกียโฮเกีย อันนี้เป็นอานันทโพธิ์นะครับเป็นอานันทโพธิ์ อานันทโพธิ์ก็เป็นต้นโพที่ แต่ก่อนเนี่ยพระอานนท์ท่านก็ อยู่กับพระพุทธเจ้าแล้วก็ พระพุทธองค์ก็เวลาออกพรรษาก็จะ เสด็จไป ที่ต่างๆ ทีนี้นางวิสาขาก็ดีพวกเศรษฐีทั้งหลายเนี่ย ก็อยากจะให้ พระพุทธเจ้าอยู่ประจำอยู่ประจำ ก็จึงได้ ถามพระองค์ว่า จะมีสิ่งใดที่จะเป็น ตัวแทนของพระองค์ตัวแทน ก็คือมีเขาเรียกว่าอุเทสเจดีย์ อุเทสเจดีย์ก็เป็นพวก บาทบริขารพวกอะไรประมาณนี้ฮะเป็น สิ่งที่ มี เป็นอานันทโพธิ์อานันทโพธิ์ เวลาที่พระพุทธเจ้าออกไปพรรษาออกไปก็จะไปอยู่ตามที่ต่างๆพวกเศรษฐีก็อยากจะให้พระพุทธเจ้าอยู่ประจำ จึงได้ ไปถามพระองค์ว่า จะมีสิ่งใดที่จะเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าก็บอกว่ามี อุเทสเจดีย์ถ้าเป็นบาทบริขารก็ต้อง องค์ปรินิพพานแล้วแต่ว่าถ้ามี พวกเจดีย์พวกอะไรก็คือ สิ่งสัญลักษณ์สิ่งที่ พระพุทธเจ้าได้นั่นก็เป็นตัวแทนได้พระอานนท์พระโมคคัลลานะก็จึง เหาะไปเอาเม็ดโพธิ์ที่ตรัสรู้มาปลูก ก็เลยตั้งชื่อว่าอานันทโพธิ์อานันทโพธิ์แล้วก็ต้นโพธิ์ต้นนี้ก็ตามที่ เขาก็บอกว่ามันอยู่ใน ยุคแต่ก่อนแต่คงไม่น่าจะใช่นะไม่น่าจะใช่แต่ว่าเราก็ไม่ไปเถียงเขานะ แต่ว่าต้นลักษณะของต้นโพมันก็จะ พอมันตายขึ้นมันก็จะเกิดขึ้น ที่เดิมเนี่ยแหละฉะนั้นก็แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็อยู่ที่ประเทศศรีลังกานะครับก็บอกว่าในสมัย พระนางสังฆมิตากับพระนางพระหินตาเถระเอาไปนะแล้วก็ เรียกว่าตั้งยุคพศ235ก็มีอายุยืนยาวนานนะฮะ อันนั้นก็เขาก็ว่าเป็นต้น original นะฮะแต่ว่า ไปดูแล้วแต่มา โอ้โห ไม่รู้ต้องถามไม่ใหญ่ มัน คือมัน มันยังไงล่ะมันขัดขืนธรรมชาติอะนะแต่ว่าเขาก็ว่าเขา นั่นแหละแต่อันนี้ก็เหมือนกันแหละนะเขาก็ว่าในเป็นครั้ง การแต่ก็ว่ากันไปนะอันนั้นใครจะอธิษฐานใครจะบูชาอะไรก็เอาจัดไป ไป